ก่อนที่จะเข้านะครับก่อนที่จะเข้าก็มาดูตัวข้อมูลที่พี่อยากจะให้น้องก่อนนะครับนะให้น้องๆก่อน อันนี้ก่อนเลยครับเริ่มจากอันนี้นะครับเริ่มจากอันนี้ ช่วงคะแนน4ปีหลังสุดนะครับ4ปีหลังสุดของตัว GAT เชื่อมโยง นะครับพี่คัดมา3ช่วงนะครับคัดมาแค่3ช่วงนี้นะครับเอาแค่3ช่วงนี้พอ120ถึง150นะครับแล้วก็ มี90ถึง120แล้วก็60ถึง90เอามาแค่3ช่วงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าน้อยกว่า60ถ้าน้อยกว่า60คือยากมากแล้วน้องยากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาตั้งเป้าแน่นอนทุกคนตั้งเป้าว่าต้องเต็ม150อยู่แล้วนะครับต้องเต็ม150อยู่แล้วแต่ว่า เราต้องดูด้วยว่าเอ้ยคะแนนอยู่ในช่วงไหนถึงจะปลอดภัยหรือจะมีโอกาสในการเข้าคณะของน้องเรียกว่า safe อยู่ในช่วงคะแนนเท่าไหร่คือ best คือ150เต็มอยู่แล้วถูกป่ะนะทีนี้ พี่ก็จะเอาตัวคะแนนที่เขาสอนไปทั้งประเทศเนี่ย4ปีย้อนหลังมาดูว่าแนวโน้มเนี่ยเขาไปน้องๆที่ทำกันไปเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยสอบไปแล้วเนี่ยคะแนนออกมาอยู่ในช่วงไหนอันนี้น้องต้องรู้นะครับต้องรู้นะ ลองดูตัวเลขที่พี่ให้นะครับแต่ละช่วงปี61ใน3ช่วงเอาตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดใช่ป่ะค่ามากที่สุดน้องก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดคืออยู่ในช่วงคะแนนอะไร อยู่ในช่วงคะแนน100เท่าไหร่120ถึง150ถูกไหมอยู่ในช่วงนี้ ถูกไหมทั้งหมดที่เขาทำกันเนี่ยประมาณสักเลขกลมๆคนสอบน่าจะประมาณสักแสนอัพ200,000ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ทำทั้งประเทศเนี่ยน้องๆที่เขาทำกันไปเนี่ยก็คืออยู่ที่120ถึง150ดังนั้นเหมือนกับว่าเรากำลังจะขึ้นขบวนอ่ะขบวนรถไฟอ่ะ ขบวนรถไฟเนี่ยต้องมีตั๋ว120ถึง150ขึ้นขบวนนี้เขานำกันไปก่อนแล้วเขาทำคะแนนกันไปก่อนแล้วเพราะงั้นเราเองก็ต้องถือตั๋ว120ถึง150ให้ได้ถูกป่ะจะได้ไม่ตกขบวนถูกไหมครับ แต่ถามว่าพี่แมนแล้ว90ถึง120ได้ไหมก็ มันก็จะมีโอกาสแต่น้องก็ต้องไปทำคะแนนวิชาอื่นซึ่งมันยากกว่า GAT เชื่อมโยงอยู่แล้วถูกป่ะก็ต้องทำคะแนนวิชาอื่นให้ได้ดีด้วย ถูกไหมครับถึงจะแบบว่าเอามาชดเชยกันได้แต่ถ้าน้องเนี่ยทำเชื่อมโยงได้โอ้โหพี่บอกเลยว่าโอกาสเยอะมากยิ่งคณะไหนที่ถ่วงน้ำหนักกับตัว GAT เยอะเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นนะครับในการที่จะเข้าคณะของน้องที่น้องๆใฝ่ฝันทุกคนนะครับ ซึ่งพี่เองก็เคยได้มีคำถามน้องๆมาถามมาว่าพี่แม่ครับแค่ค่าเฉลี่ยพอไหมโอเคถ้าเป็นวิชาอื่นเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็อาจจะ พอได้ถูกป่ะแต่อย่างที่บอกครับ ค่าเฉลี่ยของแต่ละปีเนี่ย ที่พี่ใส่มาให้ตรงเนี้ย นะ98 90 92 79อย่างเงี้ย ถามว่าได้ไหมคำตอบคือมันมองแค่ค่าเฉลี่ยไม่ได้แล้ว ค่าเฉลี่ยมองไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อคนส่วนใหญ่เขาไปอยู่ในช่วงนี้กันเราก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในช่วงนี้ให้ได้นะครับตั้งเป้าหมายนี้ก่อนนะครับ Best ก็คือ 150 safe คือ 120 นะ 120 อย่าให้หลุดจากช่วงนี้นะน้อง อย่าให้หลุดนะครับทำประมาณนี้ได้ ตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วเราค่อยไปดูวิธีการว่าเราจะทำยังไงให้เราได้คะแนนสูงๆนะครับนะ ซึ่งพี่ก็ให้มา 3 ข้อ ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องทำ3ข้อนี้ให้ได้นะครับน้อง อันแรกคือเรื่องของพื้นฐาน พื้นฐานต้องแน่น ต้องแน่นแล้วก็แม่นยำนะครับ3สัญลักษณ์พวกนี้น้องต้องรู้ลึกนะครับ รวมถึงร่างแมปแล้วก็ฝนรหัส GAT เชื่อมโยงเป็นวิชาที่ ต้องบอกว่ามันมีข้อดีของมันหนึ่งเลยคือมันไม่ได้มีเนื้อหา เหมือนใครอยู่กับไลฟ์พี่แท็บเมื่อวานนะพี่เข้ามาทักทายน้องๆด้วยเนี่ย บทเยอะมากถูกป่ะวิชาเลขฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรเงี้ยบทเยอะมาก เนื้อหาเยอะมาก ของ GAT เชื่อมโยงเนี่ยจะเรียกว่าเนื้อหายังเรียกไม่ได้ถูกป่ะพี่ไม่ขอเรียกว่าเป็นเนื้อหาละกันเรื่องของพื้นฐานเนี่ยเรียกว่ามันเป็นวิธีกระบวนการทำข้อสอบละกันถูกป่ะสิ่งที่น้องต้องเรียนรู้กับมันในการทำข้อสอบคือเรียนรู้3สัญลักษณ์ที่จะเอาไปเชื่อมโยงว่ามีอะไรบ้างถูกไหมเรียนรู้วิธีการร่าง map แล้วแกะ map เป็นรหัส อันนี้คือขั้นตอนของการทำ GAT เชื่อมโยง แต่ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยสิ่งสำคัญต่อมาคือมันทำต่อเนื่องกันไป ดังนั้นถ้าน้องผิดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปน้องจะผิดทันทีเพราะน้องไม่รู้ตัว หรือเรียกง่ายว่าคำว่าเผลอ เมื่อเราเผลอปั๊บเรียบร้อยครับ เราไม่รู้ตัวเราทำผิดไปแล้ว อย่างอันแรกเลย3สัญลักษณ์คือขั้นตอนที่สำคัญมากๆ น้องหลายคนจะบอกพี่มีแค่3สัญลักษณ์ มันอาจจะแบบทำความเข้าใจได้ไม่ยาก ไม่ต้องจำสูตรแก้สมการอะไรกันวุ่นวาย มีทางตรงมีองค์ประกอบมียับยั้งจบเลย แต่พอมันเป็นข้อสอบจริงอ่ะมันมีการวางประโยคที่มันซับซ้อน เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันซับซ้อนประมาณไหน พี่ก็เลยบอกว่าพื้นฐานเหมือนมันไม่ยาก แต่ว่าเราต้องแน่นแล้วก็แม่นยำมันเหมือนกับการติดกระดุมอ่ะถ้าเม็ดแรกผิด ที่เหลือมันก็ผิดหมดถูกป่ะบางทีส่งกระดาษคำตอบแล้วยังไม่รู้ตัวเลยออกมาเจอกับเพื่อนเฮ้ยเป็นไงบ้างตอบกี่คำตอบแบบเป็นยังไงบ้างเขียนไม่ตรงเอาละเริ่มหวั่นใจแล้วถูกป่ะเฮ้ยจะผิดจะถูกยังไงดีวะอะไรเงี้ยเพราะงั้นทุกๆขั้นตอนต้องแน่นแล้วก็แม่นยำอันที่2คือรู้ประเด็นที่ออกสอบ GAT เชื่อมโยงใครที่เคยผ่านตามมาแล้วจะรู้ว่าเป็นบทความ มีเนื้อหาแต่ละเรื่องราวที่เขาเล่าออกมาเขาอาจจะหยิบประเด็นสำคัญมาเอามาเล่านะครับเอามาเล่า มันเป็นบทความที่เป็นตัวอักษรแต่พี่บอกเลยว่ามันมีจุดหรือมีประเด็นหรือมีประโยคหรือมีการวางรูปแบบ ที่ออกสอบแล้วใช้บ่อยๆใช้วนซ้ำๆกันไปอย่างนั้น จริงๆนะครับเดี๋ยวจะมีประเด็นมาให้ดูสักประเด็น2ประเด็นด้วยนะครับเพื่อให้น้องรู้ว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะ เรียกว่าประมาณว่าเก็งข้อสอบได้ว่าจุดไหนที่ออกสอบบ่อยจุดไหนที่อาจจะไม่ค่อยออกแต่น้องต้องเรียนรู้กับมันเพื่อเราจะได้เรียนรู้ประเด็นให้ครบนะครับถ้าเรารู้ประเด็นครบเนี่ยไม่ว่าเขาจะออกมารูปแบบไหนเราจะเอาคะแนนจากตรงนั้นมาเราจะไม่ถูกเขาหลอกซึ่งข้อสอบปีหลังๆมาเนี่ยข้อสอบ GAT เชื่อมโยงเนี่ยโดยเฉพาะไอตัว63กับ64เนี่ยน้องพี่ให้ดูอันนี้ย้อนกลับมานิดนึง น้องเห็นว่าช่วงคะแนนของคนที่ได้เต็มในปี 63 กับ 64 เนี่ยมันลดลงหรือมันเพิ่มขึ้น คำตอบคือมันลดลงถูกป่ะ เพราะอะไรไอเนี่ย หลอกหนักมาก ปี 63 กับ 64 มีจุดหลอกที่เป็นจุดใหญ่นะครับไม่ได้หลอกแบบว่าไม่ได้หลอกแบบแฮ่อะไรเงี้ย <laughs> เอ้ยมันหลอกใหญ่มากเอาซะช็อกออกมาอะไรแบบนี้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับเนาะประมาณนี้นะพี่เลยอยากจะบอกนะว่าแม้ปีนี้เขาจะมีการเปลี่ยนคนออกข้อสอบใช่ป่ะก็คือจากทางสสสเนี่ยไม่ได้ออกแล้วเปลี่ยนเป็นทางทปอแล้วก็ประกาศออกมาเลยว่าใครเป็นคนที่ออกสอบถูกไหมครับนะก็คือเป็นทางมหาลัยธรรมศาสตร์ถูกป่ะ แต่จากตัวอย่างที่เขาออกมาเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยยังใช้การทำข้อสอบในลักษณะเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเพราะงั้น ตัว GAT เชื่อมโยงเนี่ยต้องบอกว่าแนวข้อสอบเก่านะครับสามารถเอามาทำได้และควรที่จะต้องทำให้ได้ครบทุกปีด้วยนะครับน้องเพราะว่าพอเขาปล่อยตัวอย่างข้อสอบมาเนี่ยรูปแบบคำนิยามต่างๆในแต่สัญลักษณ์เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะ โอเคทีนี้กลับมาที่ตรงนี้อันที่3ก็คือฝึกทำโจทย์เยอะๆอย่างที่พี่บอกไป เวลาทำนะครับทำเยอะๆมีโจทย์ในมือให้เยอะมากที่สุดแต่เวลาทำเอาใหม่มีโจทย์ในมือให้เยอะมากที่สุดแต่เวลาทำทำครั้งละน้อยๆนะครับอย่าทำแบบว่าวันละ10-20 บทความนะครับมันล้านะครับน้องๆมันล้าแล้วพอเราเริ่มล้าเราเริ่มแบบไม่อยากอ่านตรงนี้ไม่มีหรอกเชื่อมโยงเราก็ปล่อยผ่านไปซึ่งมันก็ไม่ได้วัดทักษะของเราอย่างเต็มที่แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ตัวข้อสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยถูกป่ะไม่ได้อย่างคุ้มค่ามันอ่ะถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราจะทำเนี่ยเราทำครั้งละน้อยๆนะครับสัก 1-2 บทความต่อครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าน้องต้องทำต่อเนื่องนะครับ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยแล้วน้องจะเริ่มมี skill ว่ามันจะไม่ลืมไม่ใช่ทำ เดือนนี้ทำ1บทความข้ามไปอีก3อาทิตย์ทำอีก1บทความอันนี้พี่บอกเลยยังไงก็ลืม ต้องทำเรื่อยๆต่อเนื่องสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องที่ฝึกมาอยู่แล้วเนี่ยที่ ใส่ตัวเลขมา1 1.5 2อะไรเงี้ยแสดงว่าเราทำมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วถูกป่ะเพราะงั้นทำต่อนะครับนะเพื่อเราจะได้เรียนรู้ประเด็นต่างๆจะผิดจะถูกเนี่ยให้มันเป็นการเรียนรู้เพื่อให้เรา เรียกว่าเพื่อให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์มันได้ นะเวลาเราเจอประเด็นต่างๆในข้อสอบนะครับนะเราใช้จุดผิดในการเรียนรู้ได้นะครับสำหรับวิชานี้นะครับ ฝึกครั้งละน้อยๆหมายความว่า อย่างที่บอก 1-2 บทความต่อครั้งเน้นคุณภาพคืออะไรครับช่วงนี้ใกล้สอบแล้วสิ่งสำคัญที่ต้องยกเข้ามาคือเรื่องของการ จับเวลาครับน้อง จับเวลาสำคัญมากนะครับ